ภายในระยะเวลา 10 ปี ซึ่งพลังงานแสงอาทิตย์นับเป็นหนึ่งในพลังงานหลักในการที่จะเป็นพลังงานทดแทน สาเหตุก็เนื่องมาจากประเทศของเรา มีศักยภาพพลังงานแสงอาทิตย์ที่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะในบริเวณนับได้ว่าเป็นบริษัทผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ ที่มีโครงการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นจำนวนมาก เป็นลำดับต้นๆของประเทศ ซึ่งนอกจากจะเป็นการ
ก็คือ เหมือนทุ่งทานตะวันก็วิ่งตามพระอาทิตย์ไปเรื่อยพยายามหาพระอาทิตย์เพื่อที่ให้เกิด 173อย่างไรก็ตามเราได้ร่วมทุนกับกันกุลเนี่ยอีก 4 แห่ง ขนาด 26 เมกะวัตต์เอ็กโกเนี่ยเอ็กโกแล้วก็มิตซูบิชิแล้วก็ CRP ถือหุ้น1 ใน 3นะอันนี้ก็เป็นภาพซึ่งเดี๋ยวเห็นตัวจริงอยู่แล้วนะก็จะมีการหมุนตาม อันนี้ก็เป็นภาพ
ทูในวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานค่ะ ที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ด้วยดิฉัน ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกรรมการผู้จัดการใหญ่เอ็กโก กรุ๊ปคุณสถานีการนุกูลนะคะ มอบของที่ระลึกให้กับท่านรัฐมนตรีบริเวณด้าน backdrop ทางด้านซ้ายมือของพิธีการค่ะ
ขอกล้องนี้ก่อนนะครับ
ผลิตไฟฟ้านะคะ
มองกลางก่อนนะครับท่าน
แผงโซลาร์เซลล์ระบบหมุนตามดวงอาทิตย์
ท่านครับมองกลางครับ
สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ตอนหลังนะคะ
โอเคครับกล้องนี้นะครับ ใครเอาไหมครับใครเอาเข้ามาเลยครับ
โซลาร์เซลล์ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยเป็นแผงที่ใช้งานจริง
ดูแล้วมันไม่สะท้อนแสง
ติดตั้งระบบไฟฟ้าจริง
มันดูตอนแรกมันดู
สามารถเข้าไปเก็บภาพใกล้ๆได้เลยค่ะ วันนี้เปิดให้ชมอย่างใกล้ชิดค่ะ
นี่ก็หาคนทำความสะอาดอยู่เนี่ย เดี๋ยวแจกผ้าทุกคนเลยนะครับ เราช่วย บัตร
ตามปลายกิ่งค่ะ
ครับมองกล้องนะครับท่านมองก่อนครับท่านครับ
ส่วนประโยชน์ของต้นตะแบกนาถูกจะใช้ปลูกเป็นไม้ประดับนะคะ โดยเนื้อไม้เนี่ยมีความละเอียด
ทำนิ่งได้หมดยัง
แข็ง แล้วก็ใจกลางมักจะเป็นโพรง ซึ่งใช้ทำสิ่งปลูกสร้างที่รับน้ำหนัก แล้วก็ทำเครื่องมือการเกษตรค่ะ ส่วนเนื้อไม้เนี่ยใช้เผาถ่านทำฟืน แล้วก็ยังนิยมปลูกใน
กันตกที่ 45 องศาครับแล้วก็จะ ประมาณ6 โมงเย็น ก็จะปรับคืนมาตำแหน่งขนานกับพื้น ก็อยู่ตรงนี้ทั้งคืนครับ อินเวอร์เตอร์